ส่วนน้ำท่วมที่มาเลเซียตอนนี้ครับทางการเนี่ยแจ้งว่าน้ำเริ่มลดลงนะครับแต่ตอนนี้กำลังเฝ้าระวังฝนที่จะเติม ระลอกใหม่ที่จะเข้ามาเติมในวันพุธนี้ครับ สถานการณ์น้ำท่วมในหลายเมืองของรัฐกาลันตันยังคงวิกฤตนะครับซึ่งรวมถึงเมืองตุมปัดและก็โกตาบารูครับซึ่งเป็นเมืองเอกของรัฐนี้โดยชาวมาเลเซียในพื้นที่พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าอุทกภัยในปีนี้เลวร้ายกว่าทุกๆครั้งครับด้านสำนักงานจัดการภัยพิบัติมาเลเซียบอกว่าตอนนี้ยังมีประชาชนอาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน คนในหลายรัฐทั่วประเทศนะครับซึ่งตัวเลขนี้ลดลงจากวันก่อนหน้าหลังจากผู้ประสบภัยทยอยกลับบ้านพักของตัวเองครับเนื่องจากน้ำเริ่มลดระดับลงแล้ว แต่ทางการมาเลเซียย้ำนะครับว่าเจ้าหน้าที่ยังคงเฝ้าระวังสถานการณ์ระดับสูงสุดครับหลังจากคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกลงมาเพิ่มในวันพุธนี้ซึ่งอาจจะส่งผลให้เกิดน้ำท่วมระลอกใหม่นะครับและสถานการณ์นี้อาจจะยิ่งเลวร้ายลงไปอีกเนื่องจากในช่วงนี้ระดับน้ำทะเลในทะเลจีนใต้และช่องแคบมะละกามักจะหนุนสูงครับล่าสุดตัวเลขผู้เสียชีวิตจากภัยพิบัติในครั้งนี้เพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อยเจ็ดคนแล้วครับ